สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
Next Station ชิดลม เปรี้ยวปากปักหมุดสร้างเรื่องหาร้านอร่อยใจกลางกรุงเทพกับแลนด์มาร์คใหม่ที่ต้องมาช็อปชิมแชร์อวดโซเชียลกันหน่อย เต๋อจอยจัดเต็มกับ 3 ร้านเด็ดย่านชิดลมที่คัดมาแล้วว่า จอสระอึ้งจึงมากคุณนะ
เดี๋ยวหยุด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 ฮะ
ฮะ
โอ้เคลียร์ทีมงานเลยเคลียร์ก่อนเลยเคลียร์ก่อนเลย
เคลียร์ทำไมยังไม่เสร็จเลย
คุณเหมือน production ฮอลลีวูดผมเหมือนหนังสั้นนักศึกษา
ไม่คุณต้องเข้าใจ
อะไรฮะ
ว่าเรากำลังทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่อยู่เพราะเรากำลังถ่ายรูปลง
ครับ
IG เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบตั้งใจนิดนึงจะได้แบบเรียกยอดไลค์หน่อย
อ๋อเอาคอนเทนต์เอายอดไลค์
ใช่
แต่ก่อนเราจะเข้าไปข้างในกันมาทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าสวัสดีครับเปรี้ยวปากมาแล้วและแน่นอนครับเรามาอยู่ย่านใจกลางเมืองย่านชิดลมขนาดนี้นะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยสร้างเรื่องตามหาร้านลักชูลักชูตามกระแสซะหน่อย
สวัสดีค่ะเปรี้ยวปากมาแล้ ว โอ้โหธีมเหมาะกับคุณมากเลย
ใช่ และตรงนี้ครับตรง Gaysorn Amarin นี่มีร้านเด็ดๆชิคๆเยอะเลย
อ่ะร้านที่จอยอยากไปนะคะบอกว่ากระแสกำลังฮิตมากๆเลยที่ร้าน
ครับ
Plantiful เขาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ขอจองร้านนี้เลย
อุ้ยร้านนี้คือฮิตมากผลไม้สมูทตี้นะ
ใช่เป็นไวรัลเลย
อ่ะถ้างั้นเราไปกันเลยไหม
ไปค่ะ
ตามใน TikTok มา ปกติมาตอนเช้าหลังออกกำลังกาย วันนี้กิน Strawberry Glaze ค่ะ ไม่หวานมาก อันนี้จะเป็นหวานจากผลไม้
ที่สั่งบ่อยๆ ก็อันเนี้ย Blueberry Bomb ครับ ตอนนี้จะปั่นกับ oat milk แล้วก็ผลไม้เข้าไป มันก็เลยจะหวานๆผลไม้แล้วก็มันๆของนม oat milk คนเขาก็สนใจสุขภาพมากขึ้นอะไรอยากหาอะไรใหม่ๆ ที่กินแล้วเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติผมทานกาแฟครับ ผมว่าร้านน่ะน่ารักมากๆ ผมชอบการตกแต่งของร้านครับ แล้วก็ร้านก็คือสะอาดด้วย ร้านนี้ก็คือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากๆครับ
Just Berry ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ mix กับ banana แล้วก็ oat milk อร่อยนะ มันก็จะนัวๆระหว่างสตรอเบอรี่กับกล้วย
มาตามรีวิวเลยค่ะแบบช่วงนี้แบบกระแสเพื่อสุขภาพอะฮิตก็เลยลองมาทานดูค่ะ วันนี้ลองสั่งเป็นโกเบอรี่ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ หอมแล้วก็แบบมีกลิ่นเบอร์รี่ค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน clean clean ดีค่ะ
โอ้มาแล้ว
โอ้ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะยิน
ขอบคุณมาก
ะ
ดีค่ะ
ครับ
ของคุณจอยเป็น Strawberry Glaze ค่ะ
ของผม
ค่ะ
และของคุณเต๋อเป็น
เป็น
Blueberry Bomb ค่ะ
โอ้โห
อุ้ยสีสันเราสดใสน่าทานมากแล้วขาวๆนี่คือเป็นอะไรคะนี้
ใช่
ตัวนี้เป็น cashew nut sauce ค่ะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมด ผลไม้ต่างๆเนี่ยเป็นผลไม้สดทั้งหมดค่ะ ความหวานได้จากอินทผลัมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็กล้วยสุกใช่ค่ะ
ค่ะ คือที่ร้านจะแบบไม่มีการเติมน้ำตาลในเมนูอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีน้ำเชื่อมไม่มีน้ำตาลเลยค่ะในสมูทตี้เป็นธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะ ก็คือแบบ healthy สุดๆเลยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ร้านเราแบบเป็นกระแสไวรัลคือมาตั้งแต่เช้านะคือคนเข้าไม่หยุดเลยอะ
ใช่ค่ะ
แน่นเลย
ก็ดีใจมากที่สมูทตี้ของเราเนี่ยเป็นที่ได้รับความนิ ยมในตอนนี้นะคะ
ครับ
เนื่องด้วยจากเทรนด์ของสุขภาพกำลังมาแรงด้วย แล้วก็เป็นการแนะนำจากอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่าน ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
และคิดว่าจุดเด่นของที่ร้านเราที่ทำให้แบบลูกค้าติดใจคืออะไรครับ
ก็คือความเป็นธรรมชาติของอาหารนี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่น้ำผลไม้อย่างเดียว
ครับ
รวมถึงอาหารที่ออกมาจากครัว
ดีดี
แต่จะบอกว่ามันอร่อยมากคือสดชื่นค่ะคือรู้เลยว่าแบบคือสดจริงๆทั้งสตรอเบอรี่เนาะใช่ไหมคะมีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
ค่ะ บลูเบอร์รี่
คือเขาหวานกำลังดีอ่ะแล้วใครแพ้นมวัวก็สามารถทานได้
เออดี
ใช่ค่ะ
เลย ดีมากอ่ะ happy
ดีจริง
วันหนึ่งค่ะเราขายได้ประมาณกี่แก้วคะ
รวมๆแล้วประมาณ 400-500 แก้วเฉพาะสมูทตี้นะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคร
ค่
ั
ะ
ะขอบคุณค่ะ
บ
อะไรโหสวยมากเลยโตขอยืมหน่อยนะคะ
อ้าว คุณ
สิ่งที่คุณถือมามันน่าทานมากค่ะมันคืออะไรคะ
ฮะ น่ากินเนอะไปอยู่กับคุณหมดแล้วที่ผมถือมานะครับก็จะมีความเป็นแบบเหมือนสไตล์แบบญี่ปุ่นก็คือเหมือนเป็นซูชิแต่ว่าซูชิที่นี่ด้วยความที่เขาเน้นเป็นวีแกนนะครับอย่างของคุณจอยเนี่ยก็จะเป็นทูน่าแต่ว่าในความเป็นทูน่าจริงๆมันคือมะเขือเทศดอง
แนะนำเลยค่ะ ค่ะ นี่คือมะเขือเทศดองคืออันนี้นะคะด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นข้าวแต่เขาเอาไปทอดเนอะให้มีความกรุบกรอบแล้วก็มีอะโวคาโดกับ
ครับ
มะเขือเทศดอง
ตัวซอสเขาเป็นแบบเหมือน spicy mayo อ่ะ
ใช่
เผ็ดๆแล้วก็อร่อย
อุ๊ยดีมากเลยอ่ะ
ส่วนของผมเนี่ยเป็นอูนางิเหมือนปลาไหลญี่ปุ่นนะครับแต่ในความเป็นปลาไหลญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันก็คือมะเขือม่วง
คือ
โอ้ยนี่
อุ๊ยเขา create มากเลยอ่ะ
เนาะคือรสชาติก็คือตัวข้าวก็จะมีความเป็น texture เป็นแบบข้าวญี่ปุ่นเลยครับรสชาติเขาก็เหมือนทำแบบดีมากๆเลยแล้วก็ตัว crispy ตรงด้านบนอ่ะ
อืม
เหมือนว่าทานไปมีความกรุบๆกรอบๆแล้วก็โอ้โหดีเป็นเหมือนอารมณ์แบบ feel เหมือนข้าวพองอะไรเงี้ย
อืม
ดีมากที่คุณกำลังทานอยู่นี่คือ
อะไรคะ
Buddha Bowl ครับ
บูดาโบ
Buddha Bowl ที่มี3คนแล้วก็อยู่ในปาร์ตี้
ไม่ใช่นั่นบูดาเบส
อ๋อนี่ Buddha Bowl ก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็จะเป็น brown rice นะครับด้านบนก็จะมีอะโวคาโดมีกล้วยมีโอ้มีถั่วดำมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็น healthy มากๆ
คือที่นี่ทุกอย่างวัตถุดิบคือเขาทำมาจากพืชเท่านั้นเลยนะคะ
ครับ
คือเป็น plant-based ที่รสชาติจัดจ้านนะคะอย่างตัวซอสเป็นเหมือนอะโวคาโดแล้วก็มีพวกใบแบบสะระแหน่แล้วมีมันเลมอนเปรี้ยวๆอ่ะ รสชาติมันจัดจ้านเลยนะ
โอ้แล้วก็ตอนนี้นะครับกระแสของการแบบเหมือนแบบทานแบบดื่มแบบผลไม้ที่เป็นสมูทตี้เนี่ยกำลังแบบเหมือนโอ้โหดังไปทั่วโลกเลยนะครับก็เหมือนดีใจที่คนแบบมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ จริงยังไงก็สามารถที่จะมาลองอร่อยสร้างเรื่องกันได้เลยนะคะที่ร้าน
ครับ
Plantiful ค่ะร้านเขาจะอยู่ที่ชั้น G นะคะห้าง Gaysorn Amarin นะคะลง BTS ชิดลมมาเลยค่ะเปิดทุกวันเลยนะคะ
อ่ะจังหวะนี้คุณได้อร่อยสร้างเรื่องมาแล้ว
ค่ะ
ผมขออนุญาตสร้างคอนเทนต์ด้วยแล้วกันโทษนะฮะ
เมื่อกี้คุณเพิ่งจะบ่นไปเองนะว่าเราถ่าย
เฮ้ยมันเป็นจังหวะมา สวัสดีครับผมเต๋อ ฉันทวิชช์นะครับ
สวัสดีค่ะจอยค่ะ นี่
ซอฟก่อนซอฟก่อน
เอาคุณไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ไม่ได้ คลิปมันเดี๋ยวผมไปหาที่เงียบๆถ่ายคนเดียว
ไม่แจมแจมไงเอ็กซ์ไง
สนับสนุนโดย น้ำแร่มองเฟลอ สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคุณจะพามาดินเนอร์ในที่แบบหรูหราแบบนี้
ครับ อ้าวแน่นอนธีมวันนี้คือสร้างเรื่องผมพาคุณมาสร้างเรื่องถึงอิตาลี
ไม่นะคะ เราอยู่รถตู้ค่ะ เราไม่ได้ขึ้นเครื่อง
อ้าวเราไม่ได้ขึ้นเครื่องเหรอเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเครื่องค่ะ เรามาที่โรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพแต่บรรยากาศมันหรูหราแบบอิตาลีจริงๆนะ
อ๋อ ครับ โอ้โห จริงเหมือนอยู่อิตาลีจริงๆเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยอ้าวคุณเพชรสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรงกลางเลยโอ้โห
นี่
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องอาหาร La Tavola นะครับถามคุณเพชรดีกว่าว่า La Tavola นี่แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าโต๊ะค่ะ ภาษาอิตาเลียนแปลว่าโต๊ะ
อืม
เราให้ความสำคัญกับคำว่าแบบโต๊ะมาก เพราะว่าทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเราเหมือนคัดสรรมาอย่างดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร จานชามช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือแบบเลือกมาแล้ว
อันนี้คือเพิ่ง
โห
renovate ใหม่เลยใช่ไหมคะ
เพิ่ง renovate ใหม่เลยค่ะ
คอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะ
อืมครับ
คอนเซปต์มันคือ A Taste of Coast ก็เหมือนเป็นแบบริมชายหาดริมทะเลของอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ก็จะได้ความแบบอบอุ่นความเหมือนแบบนั่งอยู่ที่ร้านตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
ครับ
เป็นแบบพวกหินอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
พวกหินอ่อน
อืม
ที่มาจากอิตาลีใช่ค่ะ
สะดุดตาแบบบนเพดานมากค่ะ
ด้านบน
ด้านบนเป็นดอกเดซี่ค่ะ เพราะว่าดอกเดซี่เป็นดอกประจำชาติของอิตาลี
ครับ
สถานที่ renovate แล้วอาหารของเราล่ะคะยังคงเป็นยังไงคะ
อาหารก็มีปรับนะคะ ก็คือเพชรกับทางเชฟแล้วก็ทางทีมโรงแรมแบบชิมเองเกือบทั้งเมนูเลยค่ะ
ครับ อืม
ก็มีแบบคัดออกมาบางเมนูที่เดี๋ยวพี่จอยพี่เต๋อน่าจะได้ชิมวันนี้
อ่า งั้นขออนุญาตชิมเลยได้ไหมคะ
โอ้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยดีไหมครับอ่าครับผม
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลย
คือจะมีบริการมาทำแบบที่โต๊ะแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นแบบ live cooking เพื่อประสบการณ์ที่ดีของลูกค้า
ครับ อาหารของที่นี่เราก็มีคอนเซปต์ของเราด้วยใช่ไหมครับ
ง่ายๆเลยก็คือแต่ละจานเนี่ยค่ะก็จะเป็นวัตถุดิบจากแต่ละเมืองของอิตาลีที่เขาเป็นแบบ
ครับ อืม
specialty ในแต่ละเมือง
อ๋อแต่ว่าระหว่างรอเชฟนะคะจะบอกว่าคุณเพชรใจดีมากเลยค่ะเพราะว่ามี
ครับ อืม
voucher แจกคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็น voucher 2,000 บาท 3 รางวัลค่ะให้มาทานที่ร้าน
อืม
La Tavola ที่โรงแรมเรเนซองค่ะ
ค่ะ
โอ้โหซึ่งกติกาง่ายมากเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูสดอยู่ตอนนี้นะครับแค่เซลฟี่ตัวเองนะครับกับหน้าจอโทรทัศน์นะครับที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะครับแล้วก็โพสต์ในเพจเปรี้ยวปากครับพร้อมทั้งเหตุผลว่าอยากมาทานที่นี่เพราะอะไรและอยากมากับใครนะครับแล้วก็ผู้โชคดีครับ3รางวัล
ค่ะ
2,000 บาทมาทานที่นี่ได้เลยโอ้โหดีมาก
ค่ะ
ซึ่งเมนูเนี้ยชื่อเมนู Cinque Terre ซึ่งเป็นเมืองในอิตาลีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ใช่เป็นเมืองแบบที่ติดทะเลอะค่ะ ก็คือวัตถุดิบแต่ละอย่างที่อยู่ใน seafood pot เนี่ยค่ะ
ดูดีมากเลย
ก็จะมาจาก 5 หมู่บ้านของอิตาลีค่ะ เขาก็จะเป็นแบบ
อืม
specialty ในแต่ละหมู่บ้านก็จะนำมาผสมอยู่ใน pot นี้เลย
คือเป็นแบบซีฟู้ดสดแล้วก็ซอสเป็นซอสมะเขือเทศแต่ว่าเขายังคงแบบรสชาติของความเป็นแบบซีฟู้ดแบบได้อย่างแบบดีเลยอ่ะ
อืม เฮ้ย
มันก็
ผม
แซ่บๆนะ
ใช่
อืม
เมนูนี้จริงๆใช่
แซ่บๆแต่ว่ามันมีความแบบเป็นแบบทะเลทะเล
<laughs>
<laughs> ใช่แบบพยายามใช้
อ่ะ
ingredient ที่มันแบบ สดใหม่มากๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบ quality ที่พรีเมียมที่สุด
อ๋อครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับอุ้ยดูดี
ะ
ะ
มาก
เฮ้ย
เป็นริซอตโต้ black truffle ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือทุกจานก็คือจะแบบมีทัฟเฟิลแบบฝนมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ทรัฟเฟิลแน่นๆเลยค่ะ
จริงแน่นจริงๆนะ
แน่นจริงๆค่ะไม่ห่วง
อืมไม่ห่วง
อุ้ย อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
โห
มีความหอมมันเข้มข้น
หอมทัฟเฟิล
ชีสมันก็จะเยิ้มๆแล้วก็กลิ่นทรัฟ
เฮ้ย
อุ้ย
เฟิลแบบชัด
อุ๊ยแล้วริซอตโต้คือแบบมันกำลังดีเลยนะคะแล้วก็แบบว่าหอมเนาะหอมแบบ
ค่ะ
ครับ
ทัฟเฟิลมาก
อื้อหืออุ้ย
มาอันนี้ค่ะคุณเพชรค่ะ
อันนี้เมนูนี้ชื่อ La Nostra Burrata ค่ะอัน
ครับ
ค่ะ
นี้ชีสจะเป็น homemade มาจากเมืองพูเกลียค่ะเพราะว่าเมืองนี้เขาจะดังเรื่องชีส
ค่ะ
แล้วก็ต้องทานกับมะเขือเทศมันจะได้แบบว่าตัดความเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
คะ คือตัวชีสจะบอกว่ามันละมุนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รสชาติแบบมันละมุนอ่ะแล้วมะเขือเทศแบบเหมือนเปรี้ยวๆหวานๆทานคู่กับชีสแบบมันๆละมุนละมุนคือแบบดีมาก
อืม โอ้ทานแล้วรู้สึก fresh นะครับ
จริง
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบสดชื่นเนาะ
จานต่อไปเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
ครับ
เป็นสปาเกตตี้แบบโรมันค่ะ
อืม
เป็นพาสต้าขึ้นชื่อของเมืองโรม แต่ว่าที่ร้านเราเนี่ยก็จะ adapt ให้มันมีความแบบเผ็ดขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยค่ะ
คือไม่เลี่ยนเลยแล้วก็ไม่ได้เผ็ดแบบจะรู้สึกว่าไม่ใช่อิตาลีนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
คะแต่สิ่งที่จอยเล็งค่ะคุณเพชรค่ะพิซซ่า
อืม หืม
พิซซ่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
พิซซ่าเป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านเลยค่ะเป็น
อื้อหือ
ค่ะ
ทรัฟเฟิลพิซซ่าค่ะ
ดูดี ครับ
คือจะบอกว่าตัวแป้งเขาอะเนาะคือไม่ต้องพูดถึงชีสนะชีสที่นี่คืออร่อยทุกตัวเลยแต่ว่าอันเนี้ยแป้งเขาก็อร่อยอะ
เข้มข้น ครับอืม
ใช่แล้วมันไม่หนาไปด้วย
แป้ง ใช่ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นแบบบางๆนิดนึงอะค่ะ
บางๆแล้วก็หอมๆด้วย
มันมีความนุ่มอ่ะ อืม
ใช่ค่ะ
นะตัวแป้งเองก็หอมอะชีสก็คือดีมากแล้วคือทรัฟเฟิลมาแบบไม่ห่วงเลยอะ
ครับ ครับ
ค่ะเมนูต่อไปเป็นเมนูปลานะคะเป็นเมนู
ค่ะ
ครับ
sea bream ที่อบกับเลมอนแล้วก็เนยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โรยด้วยพาสต้าชนิดหนึ่งค่ะ
ครับขอลองทาน
คือเนื้อปลาสดแล้วก็หวานมากค่ะแล้วก็แบบมีความแบบหอมเนยกับเลมอนนะคะแล้วตัวแบบพาสต้ามันก็กรุบๆเนาะ
อุ้ย อุ้ย
ดีอะ
เฮ้ยเอออร่อยครับคือประทับใจพาสต้ามากเลยผมไม่เคยทานพาสต้านี้เลยนะ
จริง
ทานอาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพชรขออนุญาตไปตามของหวานมาให้ดีไหมคะ
โอ้ยขอบคุณค่
อ๋อเยี่ยมเลยขอบคุณนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ะขอบคุณนะคะ
ครับ
แต่ว่าอาหารมื้อพิเศษแบบนี้นะคะก็ต้องตามด้วยน้ำแร่รสชาติดีจากธรรมชาติอย่างมองเฟลอนะคะก็จะทำให้อาหารมื้อนั้นๆเนี่ยอร่อยมากขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม
นี่ดีอะ
อืม น้ำแร่เขารสชาติดีสดชื่นดื่มง่ายด้วยนะคุณจอย
จริงแล้วคุณกลับไปทานอาหารเนี่ยอร่อยขึ้นเลยอะ
โอ้ คือแบบพร้อมจะต่อของหวานเลยอ่ะมา
ค่ะ
ของหวานมาแล้วค่
เลย
ค่ะ
มาแล้ว
ะ
อุ้ย
ค่ะ
อันนี้ของพี่เต๋อค่ะ
ทำไมออกจีน ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรครับนี่
อืม
Tiramisu ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พานาคอตต้าของพี่จอยค่ะ
อุ๊ย
โอ้ย
ชอบอ่ะ
พานาคอตต้าของที่นี่นะคะจะใช้ไข่ขาวเพื่อการเซตตัวเพราะฉะนั้น texture มันก็จะเป็นแบบหนึบหนึบเหนียวเหนียวๆก็คือแบบดั้งเดิมของอิตาลีเลยค่ะ
อืม
คือรู้เลยว่าแบบว่าทุกอย่างนะคะคัดสรรจากวัตถุดิบที่ดีกรรมวิธีที่แบบพิเศษหมดเลยนะคะนี่
อืม ครับ อืม อืม
อร่อยจริงๆค่ะให้คุณเพชรฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ
ก็ฝากร้าน La Tavola ด้วยนะคะอยู่ที่โรงแรมเรเนซอง ราชประสงค์ชั้น 3
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเพชรนะค
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้แต่ว่านี่
ดีมาก
ถ้าจะไปร้านต่อไปคุณจอยคุณต้องเตรียมยาช่วยย่อยผมหน่อยแล้วผม แน่นมาก
ไม่คุณต้องแบบแบ่งสัดส่วนกระเพาะแบบอย่างดีสิใช่ไหมคะคือเราต้องเผื่อถูกไหมคะว่าเราไปทานอะไรเราก็ต้องแบบ
ใช่ค่ะ แบ่งท้องค่ะ
อันนี้รู้จักกันอยู่แล้วคุ้นเคยกันนะฮะ
<laughs> เข้าใจกันนะคะ
<laughs> เข้าใจกันนะคะ
ไม่อยู่เป็นทีมเดียวกันแล้วก็ลืม
เข้าใจกันค่ะ
<laughs>
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องสามแจ๋ว
นั่งชิวคนเดียวเลยปึ้งหิวหรือยังปึ้ง
ปึ้งอะไร คุณอยู่ๆมาปึ้งอะไรผมกำลังชิวๆอะไร
เต๋อเชยมากอะ เต๋อไม่เคยได้ยินเหรอมุสาวาปึ้ง
อ๋อ
เออติ๊กตอก
TikTok อ๋อคือตามเทรนด์
เออใช่คือที่เราต้องปึ้งแบบนี้นะคะเพราะว่าร้านค่ะที่
อ่า ครับ
เราพาคุณผู้ชมมานะคะร้านโกรกค่ะจริงๆเปิดแค่4 เดือนนะคะแต่ว่า
อ๋อ
รีวิวปึ้ง
โอ้โห
โอ้ย
มันต้องปึ้งมากอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้ปึ้งอย่างเดียว
ใช่มันปึ้งมากเลย
มันปังด้วย
ใช่ปังมาก
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ทำไมคะ
เพราะเจ้าของร้านเนี่ยคือเชฟตูม คุณเชฟตูมเนี่ยเขาเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันทำอาหารระดับประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูที่เราจะได้ทานในวันนี้เนี่ยปึ้งแน่ครับ
ใช่ อ๋อ เพราะว่าเชฟตูนนะคะเขาเป็นทายาทแท้ๆเลยนะคะของร้านโกรกแดงคือถ้าเกิดใครไปราชบุรีเนี่ยจะต้องรู้จักร้านโกรกแดงค่ะ
อืม ครับ ครับ
เขาก็เลยมาเปิดร้านนี่เลยค่ะโกรกนะคะเขาก็จะ
ครับ
present แบบความเป็นอาหารราชบุรีแบบแท้ๆเลยนะคะแล้วก็วัตถุดิบบางอย่างนี่คือหายากมากๆเลยมันจะแบบปึ้งมากค่ะ
อืม โอ้
อุ้ย
โอ้โหดูดีมาก
ต่อดูไข่ตุ๋นดิ
เฮ้ยคือทุกอย่างแบบน่ากินมากๆมากๆเลยอ่ะ
อุ้ย
หิวหรือยังคะ
โอ้ย
ตอนแรกไม่หิวเห็นอาหารแล้ว
หิวนะครับ
โอ้
หิวเลยค่ะ
โอ้ครับ
วันนี้มีเนื้อย่างกรอบด้วยนะคะแผ่นใหญ่มาเลยค่ะเพิ่งย่างร้อนๆเลยค่ะ
ถามเชฟตูมก่อนเลยดีกว่าว่าอาหารตรงหน้าของเราเนี่ยถ้าแบบระบุว่าเป็นสไตล์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบสไตล์แบบไหนครับ
ได้เลยค่ะ จริงๆเป็นอาหารไทยแท้เลยนะคะก็มีรสความเป็นไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าเรานำเทคนิคเข้ามาร่วมด้วยให้ดูมีความเป็น
ครับ อือฮึ
modern ขึ้นมาแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนราชบุรีค่ะเราก็เอา
อืม ครับ
ingredient จากบ้านเราเนี่ยมาทำ
อืม
อ่
อ
ใช
า
่
ืม
แต่หลายคนสงสัยว่าโกรกเนี่ยมันคือมันแปลว่าอะไรคะเชฟ
ครับ
โอเคโกรกนะคะจะแปลว่าท่าเรือค่ะซึ่งเป็นท่าเรือทรงสูงแต่ก่อนเนี่ยครอบครัวตูมนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกระเบิดภูเขาขายหินขายแร่ขายทราย
ครับ อ๋อ
อ๋อ
โกรกก็เลยเป็นเหมือนท่าเรือที่ทรงสูงที่จะเทสิ่งที่เราขายลงเรือแต่ว่าที่ราชบุรีเนี่ยทาสีแดงก็เลยกลายเป็นโกรกแดง
ครับ
อ่
อ๋
ใช่แต่ว่าเราอยากจะ
า
อโอ้
ต่อยอดธุรกิจเราก็เลยกลับมาเปิดที่นี่เป็นโกรก 1970คือปีแรกที่เราสร้างโกรกค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เนาะ
แล้วเห็นบอกว่าเชฟจริงๆแล้วเชฟมีอาจารย์ที่แบบเหมือนเป็นคนสอนเรื่องทำอาหารเยอะมากเลย
เยอะมากใช่ค่ะก็โชคดีที่มีอาจารย์เก่งๆเยอะอาจารย์จารึกค่ะแล้วก็อาจารย์เชฟอากระทั่งจะเป็นเชฟโบร้านโบราณ
ครับ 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 โอ้โห
โอ
ใช่มิชลิน้ใช่
อยากให้เชฟแนะนำเมนูที่ร้านโกรกนิดนึงค่ะว่า
เยี่ยมเยี่ยม
อ่า
มีอะไรบ้างนะคะ
ที่พี่จอยกำลังตักอยู่นะคะ
ดูส
เฮ้ย
ก็คือไข่ตุ๋น
ิ
อุ้ยขอบคุณครับ
พุดดิ้งปลากุเลาเค็มค่ะนี่เลยใช่
อ๋อ
โอ้ย
เนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเราไม่ได้แบบ
อุ้ย ขอบคุณครับอุ้ย
ใช้เครื่องปรุงเลยนะคะใช้แต่น้ำซุปอย่างเดียวใช้ความเค็มจากปลากุเลาเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้ได้รสอูมามิถัดมาเนี่ยจะเป็นอันนี้นะไฮไลท์ที่เราแจ้งไปก็คือเนื้อย่างกรอบค่ะกัดตรงไหนกรอบทุกคำส่วนสะโพกเนาะสไลด์ให้บางแล้วก็นำมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ค่ะ
โอ้โห ครับ อืม อือหื อ ครับ
แต่อยากบอกคุณผู้ชมว่าแบบไข่ตุ๋นดีมากอ่ะคือรสชาติเขาอะค่ะคือมีความกลมกล่อมเนอะแล้ว
ดีมาก ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเค็มด้วยแบบปลากุเลาอ่ะ
อืม
มันทำให้มีรสชาติที่แตกต่างจากไข่ตุ๋นทั่วไปแล้ว texture คือไม่เหมือนไข่ตุ๋นอ่ะมันละลายแบบ
อร่อยมาก อืม
feel พุดดิ้งจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ดีมาก
ทานกับข้าวแล้วเข้ากันมากนะมีคาเวียร์ด้วยอ่ะ
ใช่
ข้าวร้อนๆนะคะ
โอ้โหดี
นะคะ
ค่ะ
มาก
ไปต่อเลยค่ะ
ไปต่อนะคะอันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะอบซอสค่ะ
ๆอืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นซอสถั่วเหลืองมาจากดำเนินสะดวกนะคะซึ่งเรา
อุ๊ยดีมาก
อืม
หมักในโอ่งดินมังกรกุ้งเราจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะบวกกับซอสนะคะอูมามิมากๆจานนี้เราอบด้วยความร้อนสูงมากค่ะอยู่ที่ประมาณ200องศาเปลือกกุ้งน่าจะมีความกรอบเลยค่ะเนื้อนี่จะเด้งออกมาจากเปลือกเลย
อืม
วิซอสดีมากจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อร่อยมากจริงๆครับกุ้งมันจะมีความหอมรสชาติแบบลงตัวมากเลยอ่ะ
เนาะ แล้วเมนูไหนคะที่จะ present ความเป็นราชบุรีได้แบบว่าชัดเจนที่สุด
งั้นเดี๋ยวเชฟเล่าเป็นตัวนั้นเลยค่ะชาชูนะคะแล้วก็ black tofu ค่ะเต้าหู้ดำ
โอ้
อ่า
นะคะมาจาก
อ่ะคุณจอย
โพธารามแล้วเป็น rare item มากๆคนทำ
โอ
อ๋อ
เนี่ยอายุ 90 ปีนะคะแล้ว
้
โอ้จริงด้วยครับ
ก็ คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาค่ะเต้าหู้ที่ทำจากถั่วเหลือง 100% เท่านั้นค่ะแล้วก็ต้มในน้ำสมุนไพร3วัน3คืนด้วยเตาถ่านสีน้ำตาลข้างในเต้าหู้นะคะเป็นน้ำสมุนไพรซึ่งกัดตรงไหนเนี่ยเต้าหู้จะหอมทุกคำเลย
โอ้ค่ะ อ่า โอ้ ค่ะ อร่อยมากจริงๆค่ะคือจะบอกว่าตัวเต้าหู้เขาอะค่ะนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นถั่วเหลืองเลยนะแล้วก็คือแบบรสชาติเขาเหมือน
ครับ อืม อืม
feel คาราเมลอะเป็นแบบหวานหวานเค็มๆ
ใช่ ค่ะ
ชาชูก็นุ่มมาก
อีกหนึ่งเมนูนะคะไม่พูด
ครับ
ค่ะ
ถึงไม่ได้เลยก็คือหล่นปลากระป๋องค่ะ
อืม
เมนูนี้ทำไม่ยากเลยค่ะเราก็ใช้หอมแดงนะคะรากผักชีตะไคร้ค่ะแล้วก็ผัดรวมกันกับเต้าเจี้ยวนะคะและที่สำคัญเนี่ยเราใส่ปลากระป๋องสามแจ่วลงไปด้วยนะคะก็คือใส่ทั้งเนื้อทั้งซอสเลยค่ะเนื่องจากว่าปลากระป๋องสามแจ่วเนี่ยปลาสลิดเขาเนื้อแน่นตัวใหญ่ค่ะแล้วซอสมะเขือเทศของเขาเข้มข้นด้วยค่ะพอเอามาทำรวมกันเนี่ยกินคู่กับกะทิเนี่ยอร่อยแล้วแถมเรายังจัดผักแหนมทานคู่กับหล่นด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
อุ๊ยอร่อยมากจริงๆ
อันนี้ผักแหนม
ไม่เคยคิดว่าแบบปลากระป๋องอะกับหล่นมันจะเข้ากันอะแล้วก็แบบว่ารสชาติเขาอะจะแบบเข้มข้นเนอะด้วยซอสมะเขือเทศจาก
โอ้ยเข้ากันจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปลากระป๋องค่ะแล้วก็ตักไปคำไหนคือเจอเนื้อปลากระป๋องทุก่คำเลยขอเติม
ใช ใช่
โอ้เอาได้ได้ได้โอ้ย
ได้ป่ะอร่อยอะ
ใช่
เฮ้ยแต่ดีจริงๆนะโอ้ยโอ้ยลงตัวมากเลย
อุ๊ย happy มากเลยอะ นะไป move on นะ
โอ้เชฟ
move on นะ
move on เลยเชฟเก่งมากเลยครับอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ 3อย่างสุดท้าย
จริง
ครับ
นะคะเดี๋ยวเล่าแบบรวบเลยนะคะอันแรกค่ะจะเป็นไก่คั่วสมุนไพรพริกไทย5อย่างค่ะ
ฮะ
ๆอืม
รับรองว่าพริกไทยเยอะมากมีความวาไรตี้
อืม
ค่ะ
มากค่ะพริกไทยดำนะคะพริกไทยเขียวสดค่ะ
ค่ะ
ครับ
พ ริกไทยเขียว freeze dry พริกไทยแดง
อืม
freeze dry แล้วก็เม็ดมะตูมแขกค่ะ
แล้วมันกลมกล่อมนะมันเข้ากันได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
ถัดไปค่ะจะเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ duck confit เป็ดเราเนี่ยตุ๋นในน้ำมันนะคะ5ชั่วโมงหนังนี่กรอบเนื้อข้างในนี่ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
อืม อืม อ่ะคุณจอย
อืม
ตัวนี้เป็นปลากระพงนะคะแต่ว่าเป็นปลากระพงที่โต3น้ำในทะเลสาบสงขลาค่ะเขาจะโตในน้ำจืดน้ำเค็มน้ำก่อยนะคะ
อืม
โอ้
แล้วเชฟก็จะทำยำมาคู่กันนะคะอันนี้ก็จะมียำที่เราใส่หอยลากลงไปด้วยค่ะหอยลากมาจากจันทบุรีค่ะแล้วก็หายากมากเลยใช่ค่ะ
อันเนี้ยเหรอครับ อ๋อ
texture ดีค่ะใช่แล้วก็จะสนุกมากเลยเรากินรวม
ใช่ใช่
อุ้ย
กัน
จริงต่อรสชาติน้ำยำอะอร่อยมากค่ะแล้วก็ใส่ผลไม้เยอะมันทำให้สดชื่นเนาะ
โอ้ อร่อยครับ
ใช่
แล้วปลาเนื้อแน่นอร่อยมากเลยอะ
อืม
เชฟเนี่ยก็คือได้มีโอกาสที่แบบเหมือนไปแข่งขันที่ต่างประเทศด้วย
ค่ะ ใช่
เราได้นำเมนูอะไรของเราหรือว่าเอาอะไรไปบ้างครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นเราไปแข่งที่ลักเซมเบิร์กนะคะก็เป็นเวทีที่ยากที่สุดในโลกแล้วใช่แล้วก็ประเทศไทยก็ได้ไปแล้วก็นำอาหารไทยนี่แหละก็ทำให้ดู
ครับ โอ้ ครับ
modern ขึ้นไปแข่งซึ่งแล้วก็กลับคว้าเหรียญเงินกลับ
อืม
โอ
มาด้วย
โอ้
้เก่งมาก
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้คือเรียกว่าเปิดประสบการณ์การทานเลยนะแบบเหมือนได้ทานอาหารไทยจะแบบรูปแบบที่แบบโอ้โหแบบอร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็มีของมามอบให้เชฟด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับขอมอบปลากระป๋องสามแจ๋วเนื้อแน่นฉ่ำซอสปลาซาดีนตัวใหญ่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นรสกลมกล่อมนะครับไว้ให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆให้กับพวกเราครับ
โอ้ขอบคุณมากนะคะโหใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ
ใช้ได้แบบ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
เยอะเลยค่ะเชฟขาฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะร้านของเชฟนะคะชื่อร้านโกรกนะคะอยู่ในซอยสมคิดค่ะอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลชิดลมนะคะปิดทุกวันอังคารนะคะแต่ว่าเราเปิดตั้งแต่
อืม ครับ
11 โมงถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ
โอ้โหเดินทางมาสะดวกด้วยก็
โอ้ จริง
ลง BTS ชิดลมก็มาถึงเลย
ค่ะใช่แล้วค่ะยังไงวันนี้นะคะขอบคุณเชฟ
ครับ
ขอบคุณ
มากๆเลย
เชฟ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับโอ้โหอร่อยมากจริงอยากให้มาลองกัน
เนาะ ถ้าอย่างนั้นเราสามคนนะคะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับเชฟเลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเสาร์หน้ากับรายการเปรี้ยวปากค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปกินของอร่อยกับ 3 เชฟ อาหารสไตล์ยุโรปคั่วไก่ในตำนานและอาหารใต้จากระนอง อร่อยเด็ดห้ามพลาดแน่นอนค่ะ